สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนตำแหน่งดาวน์โหลดของตัว Google Chrome นะครับ โดยการเปลี่ยน path นะครับจาก default ที่ส่วนมากจะอยู่ใน Drive C เปลี่ยนให้เป็น Drive D อัตโนมัตินะครับ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่มี Drive C ที่ค่อนข้างโตตามไฟล์ดาวน์โหลดของเพื่อนๆนะครับ แล้วถามว่าวิธีการดาวน์โหลดวิธีการเปลี่ยนไฟล์ path ดาวน์โหลดเปลี่ยนอย่างไรนะครับ เดี๋ยวขอมาอธิบายก่อนปกติเวลาเพื่อนๆจะทำการดาวน์โหลดนะครับไฟล์ต่างๆใน Google Chrome เวลาดาวน์โหลดอัตโนมัตินะครับ ในส่วนนี้มันจะมาเก็บส่วนมากมันจะมาเก็บไว้อยู่ใน C user แล้วก็ชื่อชื่อชื่อ user ของเพื่อนๆ จากนั้นก็โฟลเดอร์ดาวน์โหลดถูกไหมครับ แต่ผมจะทำการเปลี่ยนเป็นโฟลเดอร์ได D ดาวน์โหลดเลยเพื่อลดไม่ให้มันกิน space นะครับหรือกินพื้นที่ของตัวใน Drive C นะครับถามว่าแล้วเพื่อนๆต้องทำอย่างไรในส่วนนี้ ก็ขั้นตอนแรกก็ให้เพื่อนๆไปที่ Drive D นะครับหรือ Drive E หรือ Drive ที่เพื่อนๆอยากให้ทำการดาวน์โหลดไว้ตรงนั้นนะครับ จากนั้นทำการสร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าดาวน์โหลดก็ได้นะครับ ในส่วนนี้เมื่อสร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นทำการเปิด ในส่วนของตัว Google Chrome ขึ้นมา แล้วไปที่มุมขวาด้านบนแล้วก็ทำการเลือกปุ่มเมนู Setting เมื่อทำการเลือก Setting มาเรียบร้อย ในส่วนนี้ก็กดไปที่ Advanced แล้วก็กดไปที่เมนูดาวน์โหลด ในส่วนของดาวน์โหลดตัว Location ในส่วนนี้มันก็จะขึ้นนะครับ ในส่วนนี้ว่ามันอยู่ path ไหน เพื่อนๆก็นะครับเปลี่ยนเป็น path Drive D ที่เพื่อนๆทำการสร้างโฟลเดอร์ดาวน์โหลดเอาไว้ จากนั้นทำทำการ select folder ก็แล้วก็สังเกตตรงนี้อีกทีหนึ่งมันก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนตำแหน่งการดาวน์โหลดนะครับ ว่าเปลี่ยนจากได C ของเพื่อนๆกลายมาเป็นได D หรือหรือหรือได E หรือไดต่างๆ ที่เพื่อนๆต้องการนะครับ หรือว่าโฟลเดอร์ที่เพื่อนต้องการนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนการดาวน์โหลดได้เพราะว่าจริงๆ ผมก็ไม่อยากให้ไฟล์ทุกอย่างมากองที่อยู่ในได C เวลาเราทำการดาวน์โหลดไฟล์ต่างๆ เพื่อนๆอาจจะทำการดาวน์โหลดไฟล์ ไอ เอส โอ นะครับ หรือไฟล์ ไอ เอส โอ หรือว่าไฟล์ที่มีขนาดใหญ่ไฟล์หนังต่างๆ แล้วมันทำให้ไปกินพื้นที่ในได C แล้วทำให้มันมีปัญหาเรื่อง โอ เอส นะครับว่าดิสเต็มทำให้บูตคอมพิวเตอร์เข้าไม่ได้อะไรประมาณอย่างนี้นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นทิปง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยน path ดาวน์โหลดของตัว Google Chrome เพื่อนๆก็อย่าลืมมาทำตามกันนะครับ ก็เป็นทิปง่ายๆนะครับทิปดีๆสำหรับอันนึงนะครับ ก็ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ